สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pong's Playground นะคะ วันนี้เป็น ดี แอล ซี น้อง Miary Zo นะคะ ซึ่งเป็นตัวละครใหม่แบบใหม่เลยนะคะ เพราะเป็นครั้งแรกที่ปรากฏในเกมนะคะ ดี แอล ซี นี้นะคะ เป็น ดี แอล ซี ฤดูหนาว ฤดูกาลที่สองนะคะ มาได้รับรางวัลอะไรนะคะ ได้ Clive Official Illustration หนึ่งกับสองนะคะหืมโอเค นะคะ Miary Zo นะคะ แล้วก็ของนิดหน่อยนะคะ มา ก็ครบแล้วนะคะสำหรับฤดูกาลสองนะคะ ปีนี้ก็มีแอนนาฟ้าคำรามอาร์เมอร์คิง Miary Zo นะคะ เราไม่ได้ซื้อแพ็ก stage นะคะ เลยคิดว่าบัวบาฮอลไลซอนเราอาจจะไม่มีนะคะ มา Miary Zo นะคะ ตอนนี้เป็น Early Access นะคะ โดยเกมจริงจะเข้าวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมนะคะ อันนี้ฉากนะคะ Battle Stage อ่านว่าอะไร Baobab Horizon นะคะ Tekken แปด Fight Pass มาแล้วนะคะ แล้วก็ Special Deal ทั้งหลายนะคะ เราก็คือไม่มี เราไม่ได้ซื้อ stage มาก็จะไม่ได้ stage นะคะ Tekken Fight Pass มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไหมคะนะ ไม่มีอะไรมากเนาะ ชิวๆ เฮ้ย มงกุฎน่ารักเชียว โอเคนะคะ นี่คือชุดทั่วไปของน้องนะคะ โอเค งั้นมาดูกันนะคะ ต่อไปชุด alternative นะคะ กดลองไงวะ อ๋อ ก็คือเอาพวกกระโปรงที่พันๆออกนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นชุด Revotra Style นะคะ ดี อืม ใดๆเมื่อกี้เห็นหมวกด้วยนะ นะ เพราะเมื่อกี้เห็นหมวก Revotra ปะ หรือเราดูผิด นี่ Revotra Earring นะคะ ต้มหู แล้วก็ชุดนี้นะคะ เป็นชุด Revotra Style แบบ Alternative นะคะ ว้าย ไม่ได้จะซื้อค่ะ โอเค อ่าฮะ แล้วก็ชุดแค casual นี่คือ casual ของน้องหรือ casual ของใคร Cyber Suit อันนี้ชุดใหม่นะเนี่ย ชุดยั่วๆนะคะ โอเค ไมโครแบทเทิลอันนี้ชุดเก่าอันนี้ชุดจิวนะคะ โอเคชุดมีประมาณนี้ น้อง Miary Zo อยู่ไหน อยู่นี่
Ouh! Vanilla?
Fighting Style นะคะ เป็นมอเลถ้าออกเสียงผิดขออภัยจริงนะ มอเลนกีฉันว่าเขาเขาต้องไม่ได้ชื่อ Miary Zo นะเขาต้องเขาต้องชื่อเมีย Miary Zo หรือเปล่า โอเคนะคะ Fighting Style นะคะ เป็นมอเลนกีนะคะ ซึ่งอ่านจากวิกิพีเดียแล้วเป็นมวยจากมาดากัสการ์นะคะ กับศิลปะการต่อสู้แบบแอฟริกานะคะ สัญชาติมาดากัสการ์ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบแปดน้ำหนักห้าสิบสองนะคะ
Miaris.
Maka sisiny kely fa maika dadabe.
เมียรี่โซจริงๆด้วยนะคะ แอบดูฉากนิดนึงนะคะ อันนี้คือฉาก ไม่รู้จะออกเสียงว่าอะไรเลยเบาเบาบาพอไรซอนนะคะ แต่เวลาสู้เราจะยืนกันตรงไหนอะงง น่าจะยืนกันตรงลานตรงกลางลานนี้ไหมแล้วก็มีฉากน่าจะลืนลานนี้แล้วก็มีฉากพระราชวังข้างหลัง อันนี้จะน่าจะเป็นฉากตอนกลางคืน ถูกไหมแสดงว่านี่ฉากกลางวันแสดงว่าฝั่งนี้เป็นบึง แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นหมู่บ้าน แล้วฝั่งข้างหลังเป็นปราสาท โอเค พอนึกภาพออก
Get ready for the next battle.
Andraso asehoko anao izany herin'Andriamanitry ny haiady izany.
โอ้ shit
Avy amin'ity totohondriko ity.
Round one. Fight.
โอเค เป็นพลังแบบน้ำแข็งเหรอโอ๊ะนางมีความแบบโพแดนนิดนึง
Round two. Fight.
โอ้ โอ้ shit เดี๋ยวนะ โอ้นางมีหางด้วยว่ะ โอ้ โอเค
Round three. Fight.
โอเคอ่าฮะโอเค
Adala be izy teo. Daka tsy daka tsy ako tsitsy mihitsy. Akama amin'ilay tsika izany izao. Dia
<gasps> น่ารัก
fady ny manondro tanalahy ohatr'izany. Ohatr'izao no izy.
เอา
Round one.
พี่เขาไม่พูดเลยเลยอะ
Fight.
ไม่ดิฉันปีนเสาไปได้แล้วดีไงได้ละ ไป
Eny, efa nilafo, aoka amin'izay izy.
You win.
Hozy bebe hoe izay resy ary mahazo tombony kokoa. Efa naman'ny nandresy ihany ianao izany. Mahafinaritra.
You win.
Milay kosa iny an! Mila averina iny amin'ny manaraka.
โอ๊ะ ท่าอะไรวะ กดกดอะไรก็กดอะไรก็ไปก็ไม่รู้ด้วยเมื่อกี้เอากดโดนอีกแล้วกดโดนอีกแล้วอะ โอเคโอเคเลรัส
Tiako kelikely ity an!
เจ้าแม่นาคีมากปะ จุนคาซามะเคยโดนโอเกอร์ลักพาตัวระหว่าง Tekken สองกับ Tekken สาม
Miary.
Maka sisiny kely fa maika fa
เป็น ไปได้ว่าได้อะ
Tsapako hoe ohatran'ny misy hery hafahafa izany ianao izao.
อ่ะนี่ไงเห็นไหม strength power
風間流の技、お見せします。
อืมแต่ก็
Round one.
กึ่งกึ่งนะ
Fight.
อืม
You win.
Tsy haiko hoe ahoana fa tsy vaovao amiko ny hery ao aminao.
เห็นไหมกึ่งกึ่งนะเพราะว่าประโยคมันเหมือนกัน
Tsapako hoe ohatran'ny misy hery hafahafa izany ianao izao.
ฮะ โอเคแสดงว่า คำพูดเหมือนจุนคาซาม่าเลยวะ โอเค แสดงว่าคนที่มีพลังวิเศษใช้ประโยคคำพูดอีกแบบหนึ่ง
Get ready for the next battle.
จริงเหรอโอ้ย
Oay lety e! Toa mitovy!
อ้าวนั่นไงพลังเดียวกันนี่ไงของจริงคือซาทิน่าว่ะ
Round one. Fight.
เออเล่าเล่าแบบสรุปสรุปให้ฟังหน่อยสิ พูดถึง Tekken ดี แอล ซี นี้นะ เมีย Miary Zo นะ ออกเสียง ออกเสียงชื่อน้องเขาไม่ถูกสักทีเลย เห็นจากการต่อสู้แล้วก็เป็นการผสมกันระหว่างมวยสไตล์มาดากัสการ์กับการต่อสู้แบบแอฟริกานะคะ พูดตรงๆคิดว่าน้องมีความแบบจะบอกว่าขาย service ก็ได้ป่ะ เพราะว่าน้องเป็นความชุดโปมาก แต่ถามว่าแบบลีลาการต่อสู้มันก็สนุกดี เพราะมีการแบบเอาแบบว่า pole dance เข้ามาผสมด้วยนะคะ นี่เราซื้อ ดี แอล ซี Tekken มาสองซีซั่นแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็น ดี แอล ซี สุดท้ายที่ซื้อแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ไปน่าจะไม่ซื้อแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน ยกเว้นว่ามีตัวละครที่ชอบจริงๆโผล่มาอาจจะกลับมาซื้ออีกรอบ หรือว่ายังไงค่อยว่ากันนะคะ นะ แค่นี้แหละจบแล้วสำหรับ Tekken ก็ยังไงขอบคุณที่ชมกันวันนี้นะคะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย